ทุกคนตอนนี้นัตตี้มาที่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ ตอนนี้นัตตี้อยู่ที่ลาดพร้าว101เป็นโกดังสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหมมันใหญ่มากๆเลยนะคะ มีที่จอดรถเยอะมากตรงนี้นะคะ อยู่ตรง101แยก 39 นะคะ หรือว่าซอยฟิตเนสที่คนเขารู้จักกันนะคะ เดี๋ยวตี้จะพาไปดูว่าโกดังที่เนี่ยมันพิเศษยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันที่ร้านโมโนโคโกะค่ะ
วันนี้นัตตี้จะพามาดูที่ร้าน MonococoBkk นะคะ เป็นโกดังสินค้ามือสองที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยค่ะ โดยที่ไม่ผ่านคนกลาง แล้วก็บริหารงานโดยคนญี่ปุ่นเลยนะคะ มีสาขาแม่อยู่ที่ sapporo hokkaido ค่ะ และสาขาที่ไทยก็มีสาขาแรกอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เปิดมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วค่ะ ตอนนี้มาเปิดสาขาในกรุงเทพแห่งแรกบนพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตร ในโกดังที่โปร่งสบายมีระบายอากาศอย่างดีเลยนะคะ กว้างขวางแล้วก็จัดสินค้ามุมต่างๆ อย่างเป็นสัดส่วน ทำให้เลือกซื้อได้ง่ายแล้วก็เดินเพลินมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขามีเขียนบอกว่าห้องรับซื้อมือสองด้วยนะเขาบอกว่าจะมีรับซื้อของนะคะ จากคนไทยแล้วก็อาจจะแบบเอาไปส่งต่อที่อื่นอะไรแบบนี้นะคะก็มาตรงนี้นะคะ มีความน่านั่งอ่ะ คือเขาจัดเหมือนเป็นโซนแบบให้นั่งเล่นนะคะ มีเก้าอี้ มีเฟอร์นิเจอร์แบบให้ลองนั่งเลย นั่งตรงนี้เพื่ออะไรนะคะเขามีจอทีวีอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเอาทีวีอันนี้ไว้ทำอะไรนะคะ เขามีที่ตรงนี้ไว้ให้เรานั่งซื้อสินค้าช้อปปิ้งออนไลน์ตรงจากญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าเราจะสั่งสินค้าจากญี่ปุ่น ผ่านทางออนไลน์ได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ sapporo ครับ
อยู่ sapporo ใช่ไหมคะพี่คนไทยนะคะ ที่อยู่ที่ hokkaido แล้วก็ไลฟ์จาก hokkaido มาที่ไทย คืออยากได้อะไรก็บอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ถามได้เลยนะครับ
แบบนี้เหมือนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ
ถ้าแบบนี้เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือเป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับ
สมมติว่าเราจะซื้อแล้วเราต้องทำไงต่อคะ
สินค้าชิ้นนี้อยู่ที่ 1,200 เยนนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ อยู่ที่350 บาทนะครับ
1,200 เยนเท่านั้นนะคะ
บวกค่าจัดส่ง100 บาทครับ
คือค่าส่งนะคะ1ครั้งคือ100 บาทนะคะ จะสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะคะ สั่งหลายๆชิ้นก็จะคุ้มนะ เพราะว่าค่าส่งแค่100 บาทเท่านั้นเองนะคะ
เพราะสินค้าเราจะส่งไปทางเครื่องบินนะครับ จะเร็วกว่าทางเรือ
โอ้ส่งทางเครื่องบินด้วยนะ จะเร็วได้เร็วนะคะ ไม่ต้องรอนานนะ
แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ส่งทางเรือก็ได้นะครับแต่ใช้เวลาประมาณ20กว่าวันนะครับ24-25 วันนะครับถ้าเป็นสินค้าพวกเช่นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในบ้านก็ส่งทางเรือไปยังร้านโมโนโกโกะที่แบงคอกนะครับถ้ามีเวลามารับเองก็ได้ครับหรือว่าจะให้ทางร้านจัดส่งให้ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องบวกค่าจัดส่งจากทางร้าน
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินดูรอบๆแล้วว่า
ขอบคุณครับ
มีอะไรที่อยากดูบ้างในนี้นะคะ
ถามอะไรก็ติดต่อพนักงานที่ร้านได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หรือว่าถ้าใครเหงาๆนะคะ ก็มานั่งคุยกับพี่เขาได้นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะให้ทุกคนนะช้อปปิ้งไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนค่ะได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นด้วย โดยที่นัตตี้จะให้คำศัพท์เอาไว้นะคะ ก็จะมีหนึ่ง欲しい欲しいแปลว่าอยากได้ค่ะ欲しい欲しいอยากได้ ถ้าเจออะไรที่แบบเฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยมันดีเฮ้ยมันสวย ให้พูดว่า素敵素敵素敵หรือเจออะไรที่มันน่ารักอ่ะก็ให้บอกว่าかわいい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 นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยかわいいね。あ、ほら、これ安い。すごく安い。安い。50バーツだけです。แล้วก็มีคำว่า安い安いที่แปลว่าถูกนะคะ กระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยเริ่มต้นเพียง 50 บาท แล้วอันนี้คือเป็นหนังอย่างดีอ่ะ โอ๊ยแกฉันต้องซื้อป่ะ โอ้อย่างใบนี้これかわいいให้ถ่ายว่ากี่บาทいくらと思いますかいくらかなด้านในแบบว่า ว้าかわいい超かわいいあ新品に見える新品に見えるเหมือนใหม่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นมือสองนะ แต่ว่าเหมือน新品เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะอ่ะいくらと思いますか正解は150バーツです150バーツだけです。うい。50バーツふわふわ。名前は何ですか？いくらですか？は安いね。布団も売ってます。はじめまして。あー、手伝って手伝って。350บาท300。何何新品に見える。便利なものですね。
ที่มาของชื่อโมโนโคโกะเนี่ยนะคะ เขามีชื่อเต็มๆว่าโมโนโนะโคโกโรไดจิโมโนโนะโคโกโรไดจิซึ่งหมายความว่าเขาให้ความสำคัญกับหัวใจหรือว่า
เข้าใจหัวจิตหัวใจของสิ่ง
ที่เขานำมาไว้ในโกดังนั่นเองค่ะ ที่โมโนโคโกะเนี่ยจะมีอัปเดตสินค้ามาใหม่แทบทุกสัปดาห์เลยนะคะ เรียกว่าส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ギユさん、ネスコさん、カナオเขามีบริการขายเหมายกกล่องด้วยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ามิตรรักนักสุ่มนะคะ ก็เหมาเป็นกล่องกันได้เลย ให้ติดต่อมาก่อนนะคะ ลงทะเบียนก่อนได้ก่อนนะ ที่ MonococoBKK นะคะ และที่นี่ก็คือโกดังโม MonococoBKK นะคะ ใครที่อยู่เชียงใหม่ก็ไปแวะที่เชียงใหม่ ใครที่อยู่กรุงเทพก็มาแวะที่ลาดพร้าว101นะจ๊ะ แล้วที่สำคัญคืออากาศปลอดโปร่งมากๆเลยหายใจสะดวกฝุ่นน้อยนะคะ แต่ยังไงก็คืออย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยมาเพื่อความปลอดภัยนะคะ มาช้อปปิ้งของดีๆ ที่ราคาถูกกันได้ที่ MonococoBKK นะจ๊ะ